ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน หญ้าโตเร็วมากๆเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้ตัวช่วยในการตัดหญ้ามาใหม่ค่ะ เราก็มาทดลองตัดหญ้าเลยค่ะ ไม่ว่าหญ้าจะสูงแค่ไหน เราก็ปาดได้อย่างราบเรียบเลยค่ะ ใช้งานได้คล่องแคล่วว่องไวมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม แล้วนี่ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าที่เราได้สั่งซื้อมาจาก Shopee ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ เครื่องตัดหญ้าช่วงนี้เราก็มีหลายรุ่นมากค่ะ เครื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องค่ะ ที่เราได้สั่งซื้อมาค่ะ เพราะว่าหญ้าในสวนค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็โตเร็วมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเราก็จึงต้องใช้เครื่องตัดหญ้าที่มีกำลังแรงสูงค่ะ เราจึงสั่งเครื่องตัดหญ้า 188 โวลต์มาเลยค่ะ เราเลือกแบบที่มีแบตเตอรี่ให้ 2 ก้อนค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆสำหรับที่แถมมาในตัวเครื่องนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 15 ชนิดค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีใบมีดวงเดือนค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ใบมีดแบบตัดค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่ทางร้านให้เรามาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 40,000 มิลลิแอมป์ค่ะ เก็บไฟได้เยอะทีเดียวค่ะ ขนาดน้ำหนักแต่ละก้อนก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 600 กรัมค่ะ แถบนี้ก็เป็นสถานะไฟค่ะ สามารถที่จะกดดูได้ค่ะ ก่อนใช้ครั้งแรกเราก็ควรนำไปชาร์จให้ไฟเต็มก่อนค่ะ ขนาดน้ำหนักของตัวเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ 1.8 กิโลกรัมค่ะ ถ้าเราใส่แบตลงไปแล้ว น้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 กิโลกรัมค่ะ ก็ถือว่าเป็นน้ำหนักที่กำลังดีค่ะ ก็พอรับได้ค่ะ ไม่หนักจนเกินไปค่ะ น้ำหนักขนาดนี้เราก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้งหญิงและชายค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราก็สามารถที่จะใช้กันได้ค่ะ สำหรับราคาที่เราได้มาก็อยู่ที่ 1,719 บาทค่ะ ในช่วงโปร 9.9 ก็มีบางร้านลดราคาค่ะ บางร้านก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,400 ถึง 1,500 บาทค่ะ แต่เราดูแล้วก็เป็นร้านที่เราเคยส่งเครื่องตัดหญ้าคืนร้านค้าค่ะ เพราะในช่วงนั้น เราซื้อเครื่องตัดหญ้ารุ่น 198 โวลต์มาค่ะ ตอนนั้นเขามีปัญหา ตัดแล้วแบตหลุดค่ะ เราก็ได้ส่งคืนร้านค้าเข้าไปค่ะ แต่ร้านนั้นเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ถูกค่ะ แต่เราก็ไม่กล้าไปซื้อเขาค่ะ เพราะว่าเรากลัวมีปัญหาซ้ำสองค่ะ เราก็จึงได้ร้านที่มีราคาสูงหน่อยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาใส่อุปกรณ์ต่างๆ ทดลองเครื่องดูก่อนค่ะ นี่ก็เป็นใบมีดแบบ เอ็นค่ะ สำหรับตัดหญ้าที่มีหินต้นเล็กๆ แล้วก็ติดกับพื้นค่ะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ใบมีดอ่อนๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ใบมีดแบบนี้ก็คมดีค่ะ เป็นใบมีดเหล็กที่แถมมาให้เราทั้งหมด 3 ใบค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองใส่แล้วก็ทดลองความแรงของเครื่องดูก่อนค่ะ อุปกรณ์ต่างๆใส่ได้ง่ายมากเลยค่ะ ก็จะมีคู่มือการใช้มาให้เราได้ดูด้วยค่ะ ผู้หญิงอย่างเราก็สามารถที่จะใส่เองได้ค่ะ ใบมีดแต่ละชนิดเราก็จะต้องเลือกให้เหมาะแก่การใช้งานด้วยค่ะ ใบมีดเหล็กแบบนี้เราก็จะเหมาะที่จะตัดพวกหญ้าคาค่ะ หญ้าต้นสูงๆค่ะ ส่วนใบมีดวงเดือนค่ะ ใบมีดวงเดือนก็เหมาะสำหรับ ต้นหญ้าที่มีความหนาค่ะ มีความหนาแล้วก็ต้นสูงๆแล้วก็ต้นใหญ่ๆหน่อยค่ะ เราก็จะมาทดลองความแรงของเครื่องกันค่ะ ตรงปุ่มนี้ก็สามารถที่จะ ปรับได้ค่ะ กดปรับได้นะคะ ตัวเครื่องก็มีความแข็งแรงดีค่ะ เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีกำลังแรงสูงค่ะ สามารถตัดหญ้าต้นใหญ่ๆได้ดีเลยนะคะ ใครที่มีสวนมีไร่แล้วมีหญ้าเยอะๆนะคะ รุ่นนี้ขอแนะนำเลยค่ะ เป็นรุ่นที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนการใช้งานแบต1ก้อน เราก็สามารถที่จะตัดได้นานนับชั่วโมงเลยค่ะ แบตอึดแบตทนมากๆเลยค่ะ เครื่องตัดหญ้าก็ใช้งานได้แบบคล่องแคล่วว่องไวมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กดปุ่ม2ปุ่มพร้อมๆกันค่ะ ทดลองความแรงของเครื่องค่ะ เครื่องแรงมากๆเลยค่ะ ค่ะ เมื่อแบตใช้งานหมดก้อนแล้ว เราก็ชาร์จประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ มาลองตัดต้นไม้แข็งๆกันดูบ้างค่ะ ต้นไม้แข็งๆก็ตัดได้ดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เข้าสวนมาตัดหญ้ากันต่อค่ะ ฐานตัวเครื่องรุ่นนี้เขาเป็นพลาสติกค่ะ เขาก็อาจจะไม่ทนมากสักทีเดียวค่ะ ทำให้เราอาจจะต้องซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนเขาบ่อยๆค่ะ นี่ก็คือข้อเสียของเครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้นะคะ ค่ะ แล้วหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อแล้วก็เลือกตัดสินใจ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ